แก้วลืมลัง
อยู่บ้านนาดีๆไม่น่าเอา <laughs> มาทรมาน
โอ้โห ไม่เคยมาแถวไทรน้อย
ทำไม
ไม่รู้อะดิ
ทำไม
โอ้โห บ้านอยู่วัดลาดประดุก
เออ
ไม่เคยข้ามมาฝั่งนี้
ทำไม
เพิ่งจะรู้วันนี้โอ้ยกะหรี่นนทบุรีเลิกงานไวจัง ไอ้หนู
ครับ
หนังมึงเรื่องอะไรนะ
แก้วลืมลังครับ
ชื่อแก้วใช่ไหมลูก
ไม่รู้ไม่ใคร
ไอ้ผู้กำกับมันประกาศ ชื่อแก้ว
แก้ว
ไม่เว้ย มีลังมาด้วย
ครับ
กูเริ่มเข้าใจหนังมึงละ
แก้วลืมลังครับ
อีหนู
จ๋า
เล่นไปเลยลูก มึงอยู่กับกูยาวกว่านี้กูบอกให้ได้เลย กูต้องเอา300กูให้คุ้มนะ เอาเถอะเอามึงเล่นไปเลย
ชีวิตของแก้ว
โอ้โหน่าสงสารเนาะ
ครับ
วันนี้ มีผัว ผัวก็ทิ้ง เมื่อ10 วันที่แล้ว แก้วต้องหนีไปบวช
โอ้ นี่หนีบวชทำไมอะลูก อยากจะล้างหนี้ หรือว่าแก้วบวชล้างซวยไม่ผมหายใจมันอยู่ไง
แก้วบวชล้างตัว
อ๋อเหรอ
ออกมาแก้วคิดว่าชีวิตจะดีขึ้น
เออกลายเป็นว่าหนี้บานกว่าเดิมไปอีก
มึงไปยุ่งอะไรกับหนังกูเนี่ย
เด็กมันน่าสงสารน่ะ
หนังกูไม่จบเพราะมึงเนี่ย
อีกูดูหนังกูเสียตังค์ดูนะ
เอาครับเอา
ไอ้นี่นี่ชอบมาขัดใจ
ชีวิตของแก้วอาภัพ จะไปไหนมาไหน ก็มีแต่คนเตือนใจไล่ส่งแก้ว
หนูสกปรกหรือเปล่า ไม่หนูอาบน้ำออกจากบ้านปะล่ะถ้าหนูอาบน้ำออกจากบ้านไปไหนใครก็ให้เดินขณะเมื่อเย็นหนูจะเข้าบิ๊กซีรปภบอกยาที่นี่เขาห้ามหมาเข้า
มึงเป็นใคร
เฮ้ยเขาดูหนัง
อย่าอำหนังกู
ชอบหนังตัวนี้ว่ะ
ชีวิตของแก้วลำบาก
โอ้
อยู่บ้านนอกก็ต้องหนีเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ
โอ้
ชีวิตของแก้ว แก้วไม่รู้แก้วจะอยู่ไปทำไม แก้วตั้งใจแล้ว วันนี้ แก้วจะมีฆ่าตัวตาย แก้วจะไม่อยู่แก้วจะมีฆ่าตัวตาย
เดี๋ยวแก จะไปไหน
แก้วจะไม่ฆ่าตัวตาย
แก้วจะไปฆ่าตัวตาย
ใช่
มึงจะไปไหนก็ได้
จ้ะ
มึงเอาลังไปด้วย มึงถือไว้เลยอย่าไปวางตรงไหนของของเราหายไปกูไม่รับผิดชอบนะ
แก้วตายไม่ได้แล้วล่ะ ไอ้เหี้ยหลังกูจังเลย ชีวิต
ยาวดูนี่นั่งดูนะยัน5 ทุ่มมาดูเบอร์ ดูนี่แม่งจะไปไงเอา
ชีวิตของแก้ว
เดี๋ยวนะแก้ว
จ๋า
หนูใส่สร้อยสองเส้นอ๋อไม่ใช่งูสวัสด์เลย โทษเห็นหนูสร้อยสองเส้น
ผู้ชายมันเห็นแก้วเป็นดอกไม้ริมทาง พอมันเจอแก้ว มันชอบแก้ว พอมันได้แก้ว มันก็เขี่ยแก้วทิ้ง ชีวิตของแก้ว
แก้ว ชีวิตเกิดมามันต้องสู้อีหนู คนนี้ไม่รักเรา อีกคนนึงก็ต้องรักเราแต่ถ้าผู้ชายคนเก่ามันรักเราจริง เอ็งเชื่อนะ สักวันมันต้องกลับมาหามึง
แล้วมันก็กลับมา
เขาต้องกลับมาหาหนู
ใช่ค่ะ
ยุ่งอะไรกันหนัง
เขาติดใจในความสกปรกของหนูอยู่
ไปไม่ได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปมันอยู่เพื่อกูก่อน
ไอ้เหี้ย
แก้วเลอ แก้วเลอแก้วเลอ
ไม่เลยชัดๆนะแก้วเลยชัด
ชีวิตของแก้ว แต่ยังไงแก้วจะต้องยืนหยัดแก้วจะต้องสู้
สู้ไป
ในเมื่อผู้ชายมันจะมาทำอะไรแก้วหรอ มาสิกูจะเตะเหมือนลูกหมาข้างถนนเลย
มึงจะเตะมึงจะกระทืบมันมึงจะทำอะไรก็ได้แต่มึงจงจำไว้ อย่าลืมลังมึง ถือไว้
มึงมัน
ลังของเรา
ไอ้ห่าเอ้ย
มานี่มึงนี่มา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 นั่งข้างๆกูก่อนเฮ้ยเรื่องนี้สนุกว่ะไหนมึงบอกหนังเศร้าไงกูยังขำอยู่เลย
นั่งก่อน จะดูเรื่องอะไรดูเรื่องใหม่ดูเรื่องใหม่เปลี่ยนเรื่องใหม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูจะดูเรื่องนี้ เรื่องอะไร
อีแก้วลืมลังไม่สนุกแล้ว
ไม่เอา
โหดเร็วดี
หนังจีน
หนังจีน
ไม่เอาไม่ชอบดูหนังจีน
งั้นผมฉายหนังจีนเลยนะ
มึงอยากฉายก็ฉายไปกูจะดูเรื่องนี้เฮ้ยอยู่นี่ก่อนกูดูเรื่องนี้นะถือไว้ถือไว้กอดไว้เลยกอดไว้เลย
พี่ดูเรื่องนี้ไหม
กอดไว้กอดไว้
เดี๋ยวผมฉายหนังจีนเลยนะ
ฉายไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ้า กอดไว้
ไม่ไปแล้ว
ไปปะ
ไปไม่ได้
พบกับภาพยนตร์จีนเรื่องโหดเร็วดี
อย่างนี้นะ
ณภัตตาคาร แถวซิมซาจุย อาซ่งกาติง เขาได้เดินทางมาเพื่อต่อสู้กับคู่อริ เขารู้เป็นนักหนา เขารู้เหลือเกิน ว่าเจออาชีเมื่อไหร่เขายังจัดการอาชีเขาเป็นสองคู่หูที่โหดที่เหี้ยมเจอใครเขาจะกระทืบเขาจะฆ่ามันเขาจะไม่เอาไว้
ไอ้ขี้อยู่ไหนวะ ไอ้ขี้ แสงเป็นไรอ่ะ
มันใคร
พูดให้เข้มแข็งหน่อยดี
มึงเป็นใคร